ง่าย นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วคือปลูกยังไงนะครับ เราก็เตรียมหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยผสมดินทำปุ๋ยทำปุ๋ยแห้งเหมือนที่เราทำเมื่อวาน นะครับเอารองพื้นของหลุมทีนี้ สี่ทิศของของต้นกล้วยนะครับให้ต้นกล้วยเป็นเป็นแกนหลักอยู่ตรงกลางเป็นที่เลี้ยง นะครับสี่ทิศสี่ทิศของต้นกล้วย นะครับ เราก็ปลูกไม้ไม้สูงไม้สูงไม้สูง นะครับ ไม้สูง นะครับไม้สูงหนึ่งต้นนะครับไม้สูงก็อาจจะเป็น ต้นกระดูต้นยางนาฮอกกาดีนะครับต้นพยุง นะครับ นะครับเราได้ไม้สูงแล้วนะครับ แล้วก็ไม้ ความสูงกลางๆนะครับก็คืออาจจะเป็นมะม่วงนะครับพวกตระกูลมะทั้งหลายนะครับมะม่วงมะนาว นะครับมะกรูดนะครับแล้วก็ปลูกนะครับรอบต้นกล้วยอีกหนึ่งทิศนะครับแล้วก็ต้นที่สามนะครับไม้เตี้ย นะครับไม้สูงเราปลูกแล้วไม้กลางได้ปลูกแล้วไม้เตี้ยนะครับไม้เตี้ยก็คือไม้ที่ระดับระดับเอวระดับหัวเรา นะครับอาจจะเป็นมะละกอนะครับหลุมหัวเพียงส้มตำ นะครับเราได้ไม้สูงแล้วไม้กลางแล้ว นะครับไม้กลางไม้เตี้ยเราปลูกมะละกอมะละกอเตี้ย นะครับเลี่ยดินเราปลูกพริก นะครับปลูกพริกปลูก มะเขือ ปลูก เอ่อข่าหอมกระเทียม เนาะใต้ใต้ใต้ต้นกล้วยแล้วก็ต้นกล้วยนั่นแหละจุ่มอยู่ตรงกล้วยนั่นแหละ นะครับเออปลาแดกเดี๋ยวเรา สงสัยจะต้องตลาดหรือไม่เราก็ปลาในสางมาทำปลาแดกไว้เนาะอ่าสูงกลางเตี้ยเลี่ยดินได้แล้วกินหัว กินหัว เราก็ปลูกขิงเนาะกินกับส้มตำเมนบอกเออเพราะฉะนั้น อาลูมี่เขาปลูกต้นกล้วยหนึ่งต้น เนาะแล้วก็ไม่สูงเป็นไม้มรดกมีค่า อนาคต ต้น ไม้สักก็แล้วนะครับพอ ไม้เตี้ย ก็ไม้ไม้กลางเราปลูกมันอยู่สูงมะนาวอาจจะเราปลูกมะละกอ ไม้เลี่ยดินเราปลูกพริกมะเขือ หอมกระเทียม ใต้ดินเราปลูกขิง นะครับพอ ผ่านไปสัก หกเจ็ดแปดเดือนเขาได้กินยังก่อนเนาะได้กินกล้วยเนาะแปดเดือนกล้วยออกเครือบนมูนะครับบักพริกกับบักเขือกับที่มวยได้กินยังเนาะสองอาทิตย์ ครับ นั่นแหละทีนี้พอผลผลิตมะละกอเราออกผลนะครับเราก็มีทั้งพริกมะเขือผักบุ้ง สองอาทิตย์ได้กิน <laughs>
สองอาทิตย์ได้กินอะไรลูก หลุมพอเพียงสองอาทิตย์แรก สองอาทิตย์แรกคุณก็ปลูกอะไรที่มันจะได้กิน เออผักบุ้ง
อ่าครับครับผักบุ้งผักกาด
ผักกาดคะน้า
ครับ เออ ครับนั่นแหละคือหลุมพอเพียงนะครับ นี่คือหลุมพอเพียงหลุมแรกหลุมเดียวของเรานะครับทีนี้พอเราปลูกหลายๆหลุมเราก็จะมี มีมีมีต้นไม้หลายหลายต้นหลายชนิด นะครับ